วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับรถ naked ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย ทั้งสายสปอร์ตสายสตรีทและสายที่ชอบรถแรงแต่น้ำหนักเบา ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการเปิดประสบการณ์ที่หลายคนอาจจะต้องบอกว่า โหดสมชื่อ Speed Triple และปีนี้ ไทรอัมพ์ ก็ได้เผยโฉมรุ่นล่าสุดออกมา Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย รูปี ปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกอัปเกรดใหม่ทั้งรูปลักษณ์ ประสิทธิภาพระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และงานประกอบที่นี้ยกระดับซูเปอร์ไบค์ซึ่งวันนี้ผมมาจะเล่าให้ทุกคนฟังแบบละเอียดที่สุด ตั้งแต่ตอนแรกเห็นตัวเป็นๆในโชว์รูมไปจนถึงความรู้สึกหลังลองคร่อม ลองหมุนคันเร่งความรู้สึกของเสียงท่านั่งระบบเบรกช่วงล่างความแรงและรวมถึงราคาที่หลายคนอยากรู้กันแน่นอน ก่อนเริ่มเข้าสู่เนื้อหาหลักขอทักทายผู้ชมทุกคนก่อนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่สายบิ๊กไบค์หลายคนกำลังให้ความสนใจ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปรีวิวแบบพูดตรง โชว์รายละเอียดชัดเจนและอัปเดตราคาจริงในไทยฝากช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรถรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอีกหลายคัน ปีนี้บอกเลยว่าตลาดโหดมากรถใหม่มาเพียบ และคันที่กำลังจะพาไปชมวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวท็อปของ Naked Bike ที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในรถสตรีทที่ควบคุมดีที่สุดในโลก ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันกับความรู้สึกแรกที่ได้เห็น Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย สองพันยี่สิบหก รูปีในโชว์รูมก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ามันยังคงเอกลักษณ์สไตล์ Triumph ไว้ครบถ้วนไฟหน้าคู่ทรงโหดทำให้รู้สึกเหมือนรถกำลังจ้องคุณตลอดเวลา ลายเส้นของแฟริงและถังน้ำมันถูกออกแบบให้รับกับเฟรมอลูมิเนียม น้ำหนักเบาและจัดวางอย่างลงตัวทุกส่วนประณีตเหมือนงานศิลปะบนพื้นถนน ซึ่ง ไทรอัมพ์ ให้ความสำคัญกับดีไซน์มาก และในรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยกระดับงานพรีเมียมชัดเจนกว่าเดิม เมื่อมองเข้าไปใกล้รายละเอียดหลายอย่างถูกอัปเกรดให้เฉียบขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเก็บรอยเชื่อมที่เนียนขึ้น สีตัวรถที่มีความลึกชัดขึ้นชุดแฟริงที่ปรับทรงให้แคบลงเพื่อลดแรงเสียดทานลม และการออกแบบส่วนท้ายที่เฉียบคมกว่าเดิม ให้ความรู้สึกสปอร์ตแบบรุนแรงแต่ยังไม่ทิ้งความหรูในแบบไทรอัมพ์ที่หลายคนหลงรัก ระบบกันสะเทือนในรุ่น อาร์ เอส ก็ยังคงใช้ชุดเต็มจาก Öhlins ซึ่งถือว่าเป็นช่วงล่างระดับตัวแข่งของจริง และในรุ่น สองพันยี่สิบหก มีการปรับวาล์วใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้นในย่านความเร็วต่ำ ทำให้ขี่ในเมืองก็ยังนิ่งไม่แข็งเกินไป ส่วนเวลาลากรอบขึ้นใช้คันเร่งเปิดออกจากโค้งแบบเร็วๆ ก็ยังคงมั่นคงนี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้รุ่น อาร์ เอส แตกต่างจาก naked อื่นๆ หลายคันในตลาดบางคันแรงแต่ควบคุมยาก แต่ไทรอัมพ์ไม่ได้แรงอย่างเดียวเขาให้ความสำคัญเรื่อง balance และความแม่นยำของตัวรถด้วย เครื่องยนต์ สาม สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ถูกปรับจูนในรุ่นใหม่ให้เน้นแรงบิดกลางมากขึ้น รอบต้นทะยานไวแต่ยังคงลักษณะเฉพาะของเครื่อง สาม สูบที่ให้เสียงดุดันลากรอบมันและมีความสะเทือนแบบกำลังพอดีเครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงสุดทะลุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่บ้าพลังสำหรับรถ naked ธรรมดา แต่ไทรอัมพ์สามารถควบคุมพลังได้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Traction Control Cornering เอ บี เอส Wheelie Control และ Riding Mode ที่ปรับได้ละเอียดมากขึ้นในปีนี้ ทั้งในโหมด Rain Road Sport Track และ Custom ที่ผู้ขี่สามารถปรับแต่งค่าได้เองตามสไตล์การขี่ ชุดเบรก Brembo Stylema ยังคงเป็นตัวท็อปที่ให้แรงเบรกมหาศาลและคุมง่าย แม้ใช้เพียงนิ้วเดียวก็เพียงพอสำหรับหยุดรถแรงระดับนี้ ส่วนระบบควบคุมความร้อนมีการปรับช่องลมใหม่ให้ระบายดีขึ้น และเสียงพัดลมไม่ดังเท่ารุ่นก่อน ทำให้ขี่ในเมืองสบายขึ้นไม่ร้อนขาเหมือนหลายๆค่ายที่เครื่องใหญ่แต่จัดการความร้อนได้ไม่ดีเท่าไทรอัมพ์ ท่านั่งของรุ่นนี้เป็นอะไรที่หลายคนชอบมาก เพราะมันไม่หมอบเกินไปไม่สบายเกินไปเป็นตำแหน่งที่พร้อมจะซิ่งได้ทันที แต่ก็ยังใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ปวดหลังง่ายเบาะมีความฟิตกระชับขึ้นยิ่งทำให้เวลาขี่เร็วๆรู้สึกมั่นคงไม่ขยับไปมาในขณะเดียวกันเพื่อนซ้อนอาจจะรู้สึกแข็งนิดหน่อย เพราะเบาะหลังบางแบบสปอร์ตแต่รถแนวนี้โดยส่วนใหญ่เน้นขี่คนเดียวอยู่แล้ว เสียงท่อของ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย รูปีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมาก เสียงหวีดลากรอบในย่านกลางคือสิ่งที่หลายคนยกให้เป็นเอกลักษณ์ของไทรอัมพ์สามสูบ มันไม่ใช่เสียงโหดแบบสี่สูบ ไม่ใช่เสียงตุบๆแบบสองสูบ แต่เป็นเสียงคำรามแบบมีความโฉบเฉี่ยว ต้องบอกว่าแค่สตาร์ทเครื่องในโชว์รูมก็ขนลุกแล้ว ยิ่งปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับปลายท่อให้น้ำเสียงหนักขึ้น ทำให้เสียงเข้มและแน่นกว่าเดิม ตลอดเวลาที่ผมยืนดูรถคันนี้ในโชว์รูม ต้องบอกว่ามันมีพลังดึงดูดแปลกๆ เหมือนเป็นรถที่ไม่ต้องพยายามเด่น แต่มันเด่นเองโดยธรรมชาติใครเดินผ่านก็ต้องมองยิ่งสีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมีทั้งสีเทาเข้มด้านสีดำเงาและสีเหลืองแบบเรซซิ่งให้ความรู้สึกสปอร์ตสุดๆ อีกจุดที่ถูกอัปเกรดชัดเจน คือหน้าจอ ที เอฟ ขนาดใหญ่ที่มีกราฟิกใหม่ลื่นขึ้น และปรับโทนสีให้สบายตาในเวลากลางคืน ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ทำได้ครบ ถ่ายข้อมูลการขี่ได้ละเอียดขึ้น และยังมีระบบนำทางแบบ Turn by Turn ที่อ่านง่ายไม่รกสายตา พอถึงเวลาลองคร่อมขอบอกเลยว่าน้ำหนักรถ balance มาก น้ำหนักรวมทั้งคันยังอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ผลักเดินหน้าถอยหลังเบามือกว่ารอเรือถอถุง หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ซีซี หลายรุ่นอย่างเห็นได้ชัดไทรอัมพ์ออกแบบให้แรงแต่คล่องตัว ซึ่งทำให้หลายคนที่ไม่เคยขี่รถระดับ light bike มาก่อน ก็สามารถปรับตัวได้ไม่ยาก ระบบคลัตช์มือเบาเกียร์เข้าชัด quickshifter ทำงานนุ่มขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างรู้สึกได้ การเปลี่ยนเกียร์ขึ้นหรือลงทำได้เนียน โดยเฉพาะเวลาเร่งออกจากโค้งหรือกำลังขี่ด้วยความเร็วสูงเหมือนมันอ่านจังหวะของผู้ขี่รู้ใจมากขึ้น เมื่อพูดถึงประสบการณ์ขี่จริงของรถตระกูล Speed Triple หลายคนชอบมันเพราะเป็นรถที่ไม่ต้องฝืน เวลาเข้าโค้งให้ความรู้สึกมั่นใจช่วงล่างมันทำงานแม่นยำและไม่ดิ้นเวลาเจอเนินหรือลูกระนาดแบบเร็วๆ แม้ในปี สองพันยี่สิบหก จะยังไม่มีรุ่น Semi Active Suspension แต่ Öhlins รุ่นนี้เซ็ตมาดีมากจนหลายคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นไฟฟ้าเลยก็ได้ ถ้าพูดถึงข้อเสียจุดที่หลายคนพูดตรงกันคือความสูงเบาะยังค่อนข้างสูง ถ้าใครสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า อาจต้องเขย่งนิดหน่อย และความแรงของรถระดับนี้ทำให้มือใหม่อาจต้องใช้เวลาเรียนรู้กับคันเร่ง แต่ถ้าคุณมีประสบการณ์มาพอสมควร จะรู้ว่ามันเป็นรถที่ควบคุมง่ายกว่าแรงม้าที่ตัวเลขบอกไว้อีก และสิ่งที่หลายคนถามมากที่สุดก็คือราคา Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย สองพันยี่สิบหก รูปีราคาจำหน่ายในไทยตอนนี้อยู่ประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วแต่สีและโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมกับสิ่งที่ให้ ทั้งช่วงล่างระดับตัวแข่งเบรกระดับท็อปเครื่องยนต์ที่แรงแบบบ้าคลั่งและงานประกอบระดับพรีเมียม ถ้ามองเทียบกับคู่แข่งหลายค่าย Triumph เป็นตัวเลือกที่คุ้มมากโดยเฉพาะถ้าคุณต้องการรถที่balance ดีที่สุดในคลาสนี้ สรุปแล้ว Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย สองพันยี่สิบหก รูปีคือรถที่เกิดมาเพื่อคนที่รักความแรงแต่ต้องการการควบคุมที่แม่นยำ มันให้ประสบการณ์แบบซูเปอร์ไบค์ในตัวรถ naked ที่เบา คล่องและหล่อทุกมุมมอง ถ้าคุณชอบสไตล์เท่ดุดันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร บอกเลยว่าคันนี้คือคำตอบ และนี่คือรีวิวแบบละเอียดทั้งหมดของ Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย รูปีปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าจะมีรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมาอัปเดตอีกแน่นอน